พี่เตยอย่าเพิ่ง
ไม่ช็อตไม่ช็อต
น่าจะ C ไอ้นี่นะ CMD เนาะ
ใช่ CMD เลยเอ้าหลุดอีกแล้วอ่ะ
ดีมาก
<laughs> อะไรอ่ะ
เฮ้ยเต้ยไม่เกิดนะ
เราเล่นแค่นี้จริงจังเฮ้ยเขาหลุดอ่ะ
หลุดว่ะ
ใครยิงถังอ่ะ
เจ็บ
ยาวตัวนึง
ยาว ไอ้ชัดรอฟังผลเว้ยเต้ย
ฮะ
ไอ้ชัดรอฟังผลเว้ย เฮ้ย จอดับ
พี่หลุดอีกแล้วมั้ง หลุดแล้วพี่
เต่าเขียวว่ะ ไป
ไอทิศแม่ง
ถามมันที่รีไหมเปล่า รีไหมนะมัน
ฮะ จะรีวะรีก็รีแล้วแต่
รี
ถามเขาก่อน
รอนานจัด
เขาบอกว่าไม่รีอะเขา
งั้นเล่นมาก่อนเลย4-4อ่ะเท่ากันอ่ะ เขาก็รอนานเหมือนกันแหละ
ยาวระวังนะมีตัวหนึ่ง กลับไปแล้ว พี่วิ่งหลุมมานะเอลรอขึ้นเลย
แต่มันซื้อบุหรี่ก่อน
โอ้แม่ง แย่เลยวะพี่
Headshot.
หลุมวะพี่
โอ้เวลาหมดแล้ว
มันได้อันติแล้วเหรอเนี่ย แม่ง
ไปหลบอยู่ไหนวะ
แม่งน่าจะหลบเอ
แล้ว
ถ้าหาอย่างนี้ไม่มีอะ
เสียเวลาถามลี
Okay, let's go.
โอ้มันครบแล้ววะ สวยเพียว สวยเพียว ทำเอนะทำเอนะ
ฐานมากลาง
เพียววางเลยเพียว
อีกเรื่องผมของจริงนี่หว่า
Bomb has been planted.
มันอยู่ไหนอ่ะ มันอยู่ไหนอ่ะ เงียบกริบ
โอ้ย02 อายไม่เอาต้องเล่นดีๆแล้ว
หลังเอหลังเอหลังเอ เชื่อมาเชื่อมามิกมิก มันแหลกยังวะ
โหแม่งอักส่องละอักนี่หว่า เจ็บแล้วพี่ข้างในเออะตัวเดียวอะ
Double kill.
โอ้โหย
ไม่ได้เช็คกันเลยวะ
Okay, let's go.
เฮ้ย 0-3
ชนะหรือแพ้ล่ะ
ยังไงจบยัง
ยังทั้งวัน
0-3แพ้
0-3เหรอเนี่ย
ได้
ไม่สกอร์คนเดียว 0-3 อ่ะ
เอ้า
แต่ถ้าทีมนี่ 1-2
โอ้ย
ทำบีทำบี โอ้เหี้ยเอ้ยลืมเช็ค
ไม้ห้องไม้
ห้องไม้ห้องไม้
เชื่อมตัวนึง
Bomb has been planted.
ทิศดูยาวด้วยทิศ
Headshot.
โอ้สุดยอด
สวยพี่เต้ยพี่เต้ยนี่แม่งขึ้นตลอดเลยว่ะ
เขามาสอน <laughs> พี่อะพี่
ไอ้
Okay, let's go.
0-4
เฮ้ยมิกเอาอะไรมิก
เฮ้ย
เฮ้ยพี่อยู่ยาวตัวนึงยาวนะเปียวมันยิงพี่ออกไปยังโอ้ย
เหี้ยซ้ายก็มาแม่งหมุนมองไม่ทันนั่นนั่นนั่นกล่องขวาไอสีน้ำเงินน่ะ โอ้แม่ง
บีไหมบีไหม
All right, let's move out.
เกิดไกลว่ะ
ทำดีนะพี่
ใช่
ระเบิด
ตรงไหนอ่ะ แอลเตรียมขึ้นแล้วพี่วิ่งยาวนะ พี่วางโดนระเบิดโอ้ หลุมตาย
หน้าห้องไม้พี่
Double kill.
เอตัว
พี่ตั้งกี่โมง
Bomb has been planted. Headshot.
โอ้พี่เต้ย
ไป
ผมคิวได้ตัวสองตัวเอง
เฮ้ย
Okay, let's go.
พี่เล่นเซิร์ฟอะไร
เชื่อมตัดตัวหนึ่ง
เชื่อมตัวนึง ข้างในมีไหม ที
ทำเอทิป
สวย ทำเอ
หน้าเอตัวพี่
ไม้เขียวตาย
ตัวนี้หน้าห้องไม้
ห้องไม้ห้องไม้
โอ้ยหน้าเด้งเหรอแม่งเหล่า ตายอยู่แล้ว
Bomb has been planted.
เฮ้ยอยากวิ่งไปแบบงง ห้องไม้หน้าเด้งเลยปะ
Okay, let's go.
ที่วางบี
อ้าวทำบีเหรอ
ใช่ โดนระเบิดโดนระเบิด
เดี๋ยวหน้าเด้งเลยวะ ไอ้ที่เนี่ย เฮ้ยยิงแฮกเลยเอ้าเหี้ยหลังมาทิศ ทิศไม่ยิงหน่อย
โอ้โห
พี่สุดท้ายแล้วพี่
ไงไง
ฝนตกนกอีก
Okay, let's go.
เฮ้ย เปิดพี่กำลังกล่าวมั้ง ทำเอเลยไหม
Headshot.
มีแล้วครับมีแล้ว เอเอเอทำเอทำเอ
ในเอเหรอพี่
ยังมันยังไม่เข้า
โอ้หมุนน่ะ
Chain headshot. Bomb has been planted.
สวย
ตัวนึงอยู่ไหนอ่ะ
หน้าเอเปล่า
เข้ากลางแล้วเข้ากลางแล้ว
Chain headshot. Red team win.
อ๋อ สวยพี่โอ้ยชนะถ่ายรูป
ฮัลโหลจบยัง
กี่วินวะเต้ย
เออ5-4ตะวัน
เย็ดเย็ด
ชนะด้วยเป็นไงเล่าพี่ เขาต่อให้มึงเหรอเมื่อกี้
ฮัลโหลฮัลโหล พี่เตยจบยังจบยัง
ฮะ
จบแล้ว
จบแล้ว
นะเอ้ยยะ
CMD เหรอมาดิ
CMD เลย
ถ่ายรูปนะ
โอเคแป๊บ
ถ่ายวิดีโอนะ
ถ่ายผมถ่ายไปแล้วพี่ถ่ายรูปไปแล้ว
ถ่ายวิดีโอนะ
พี่ พี่เต้ยถ่ายวิดีโอยัง
ถ่ายอยู่ถ่ายอยู่
อ๋อไอ้งั้นที่พูดผมพูดไปก็ได้ยินหมดเลยดิ
น้องพาถ่ายไม่ได้อยู่ดีอ่ะถ่ายไปเท่านั้นแหละไม่มีเฟซอีก
โอ้โห my god CMD
น้องพาไม่มีเฟซอ่ะ จะลงยังไงวะ
ไม่เป็นไรดูคนนี้เขาถ่ายแล้วเดี๋ยวถ่ายให้เลย
หืมถ่ายให้แล้วจะลงยังไง
มันจะลงถ่ายไว้ดูไง
เฮ้ย
โอ้โหเกียวเดท คิวเดท5 ดาวให้700,000 เท่ากับพีเตอร์เลยอะ
เดี๋ยวตามดอกมา
นี่600,000อันนี้ก็200,000ไหล ปั๊มมาใช่ไหมเนี่ย
อ้าวถ้าเกิดไม่ปั๊มเขาจะขึ้นฮีโร่ได้ไงอ่ะแตกอ่ะ
<laughs>
วันนี้วันดี
ได้เดี๋ยวเราค่อยไปใช้ไลน์ในไลน์เย้เย้ เย้เย้
เอ้ากวางสไนมาทำพลึก
เดี๋ยวจะเอาลง YouTube แม่งเลยสัตว์
เอาลงเลย
ไม่ได้ไม่ได้
ดันไหมเปียวหลังเอ
ซื้อแฟลชมาดีกว่า
L
โอ้ยโหดว่ะ
โอ้ยแอล
โหดจริงเลย
นายแอลตัว
ยาวมีไหมเฮ้ย L L L โอ้โหเหี้ยมึงยิงถังกู
ไปยาวเลยมั้ง อยู่ตรงนั้น
อยู่ยาวตัวนึงพี่
อยู่รถถัง
เออรถถังรถถัง
รถถัง
ไหนจะวิ่งไปไหนไปแล้วไปท้ายรถแล้ว
เยี่ยม
จะวิ่งไปไหนจะวิ่งไปไหน อะไรยังไงอ่ะ
All right, let's move out.
เฮ้ยทำไมหนึ่งเงินลั่นจังวะ
ค่ะ
ฆ่าตัวตายเลย
จ้า
หลังเอโดนหลังเอโดน
พีทดูยาวเลยพีท
Headshot.
คุณนัดพบ
โอ้โห เปิดมาก
L ปล่อย
L L L
Chain headshot.
จังป่าขวานนู่น
ห้องไม้พี่ไม้สอง
อยู่ทางเดียว
โอ้ห้องไม้ลงแล้ว
Triple kill.
ลงมาตัว
หลัง
โอ้โห ให้กูเปลี่ยนแม็กหน่อยเถอะ
ไม่เอาการไม่เอาการ กูยังไม่ได้ฆ่าเลยเฮ้ย
Okay, let's go.
มีต่างกัน
โอ้ระเบิด โอ้ระเบิดเยอะหาย
หลังเอตัวนึง
โอ้โห
ตัว
กลางกลางตัวนึง
น่าจะเคาน์เตอร์นะกลาง
เอามากิน
ไม่อยู่อะ L ขึ้น
โอ้ยเอเข้าแล้ว
<laughs>
เปลี่ยนมิก
เล่นกลเล่นกลไม่ไหวไม่ไหว
แม่งคิดเยอะว่ะเต้ย
All right, let's move out.
กูไม่ดูละกลางไปดูวะ
ระเบิด
ระเบิดมาแค่ โดนแต่ระเบิดว่ะกู
L ขึ้น
กระสุนแม่งเจ็บ
L ใช่ไหมเนี่ย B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 
ยาวตัวหนึ่ง
อยู่ L ตัวหนึ่ง
แม่งยิงทับกูยังไงเนี่ย
L L ตรงนั้น
L ตัว
L สองตัว
Headshot. Chain headshot.
สวย อยู่บน
ตรงไหนตรงไหนทิศ
ห้องไม้
ในห้อง
ห้องนอนห้องน้ำวะ
เฮ้ยดักไม้ เหรอ
ใช่ใช่
โอเค เดี๋ยวนี้ดักข้างบน
ไปแล้วมั้ง
แล้วทำไมไม่พิมพ์ในแขนเราจะได้เห็นกันหมด
อยู่ห้องไม้นะ อยู่ตรงหน้าต่าง
Chain headshot.
สวยพี่เต้
อยู่กลางไม่ได้กูจะโดนระเบิด
Okay, let's go.
หลบไม่พ้นนักที
LA ตัวหนึ่ง
อยู่ L มันอยู่ L
โอ้ ลืมเลย
ไม่อะไรวะ
กลางตัวหนึ่ง
ยาวตัวนึง
ดูอยู่ยาวอ่ะ
ครับ
เข้าเอไปแล้วตัว
วางแล้วมั้งพี่
Bomb has been planted. Double kill.
ยิงเดามีจริงๆด้วยที่วางโบ๊ะ
Headshot.
โอ้โห
ไป
บวกเลยครับ <laughs> บวกเลย
Bomb defused. Mission success. Okay, let's go.
L 3
มาแล้ว
B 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 B
นั่งมาเดี๋ยวไม่ทันว่ะ โทษทีนะจ๊ะสองดอก
Bomb has been planted.
ชื่อทีสพี่
ไม่รู้
ไม่เป็นไร
Headshot.
โอ้
อืม
นั่นน่ะ
โอ้โหไม่มีที่ไปวะ
แปลทันด้วยเฮ้ยไม่เป็นไร
เหี้ย 06
Okay, let's go.
ดักไม้แม่งเลย เฮ้ย
บีใช่ไหม
แม่งไม่มีค่าเลยว่ะตอนเนี้ย
L ขึ้นไปแล้ว
L เข้าที่วางแล้วเข้าที่วางแล้ว
บีแล้วตัวหนึง
Helmet protection. Double kill.
เฮ้ย โอ้โหมันเยอะจังวะข้างล่างห้องไม้ตัวหนึ่ง
ไม้ตัว
กล่อง แซลมอนกล่องแรกกล่องแรก
พาขอแลกปืนหน่อยดิแม่ง
อยู่กล่องแรกอยู่
ความเป็นอะไร
โอ้ย
ปืนที่ถือนั่นแหละคลิกนั่นแหละ
โอเค
โทษทีโทษทีครับ
132เต็ม
จัดว่าเด็ดจัดว่าเด็ด
สัตว์ อะไรวะเนี่ย
เฮ้ยเรามีซีมดีสองคนดิ
ได้ละได้ละ07อ่ะ
อยู่ไหนวะ
เกิดตัว เกิด
สวยมิกกี้ ดูเกิดโอ้ยซีซีละ
ไอ้ปืนใช้ได้ปืนใช้ได้แรงเนี่ยปืนเมื่อกี้แม่งยิงใครไม่ตายเลย
<laughs>
Okay, let's go.
เฮ้ยเตตื้นขึ้นมาที่3แล้วเว้ยเต้ย
เอ้ยเอาเรา
เอา
มีไหมเปียว
บี
ทำบีก็
เอาไม่ตาย ความไม่ตาย
ผม
ออกแล้วนะ
ใจเย็นไม่ต้องออกก่อนแล้วนั่นน่ะ
โอ้ยแม่งสองตัวเลยเนี่ย
ไม่ใช่
ขึ้น L แล้วขึ้น
มันปาระเบิดได้ไม่ตาย
L แล้วขึ้น L แล้ว
มา
โทษที
น่าจะโดดแล้วอ่ะโดดยาวแล้วเต้ยลงไปแล้ว
ไปเนาะ
โอ้ห้องไม้ตัวนึง
ไม่น่าแพ้หรอก
เราออกได้
Red team win.
ใช่
โอ้ย
5-4เท่ากันเลยใช่ไหม
เท่ากันพี่เท่า
ไม่ได้ถ่ายรูป